จอขางข่อยอยู่
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ ชิ่งครับนะครับ ก็ชิ่งล่างถ้วยนะครับ แล้วก็ ลงสีนะครับ ลงสีแล้วนะครับบ่แม่นลงสีดอกทาสีไหม <laughs> นะครับ ก็ชิ่งล่างถ้วยนะครับ
ไปขอบนอกขอบใน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนขึ้นมาแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนสีภายนอกก็เอาสีเดียวนี่แหละนะครับ เปลี่ยนแต่สีภายในนะครับ สีภายในอาจจะเป็นสว่างแน่นะครับ ออกเป็นสีควันบุหรี่เนาะ นะครับ
พ่อ อืม ทีนี้ออก เอากอแล้วยิงครึ่งมันก้นเลย ที่ กอเลยครึ่งต่อเข้าไปหน่อยนึง
นะครับก็จะความยาวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จังเบิ่งพี่น้องนะครับว่าจะออกมาประมาณใดนะครับ ทางด้านนี้สร้างเด่นครับนะครับ เฮ็ดประตูนะครับ ไปปิดตรงด้านข้างห้องน้ำนะครับ ใส่เป็นประตูเหล็ก ประตู ตะข่ายนะครับบ่ให้มันทึบครับพี่น้องนะครับ ครับใส่ประตูครับผมนะครับ ส่วนสีนะครับก็ใส่สีเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เปลี่ยนแต่ทางในนะครับ ก็คือออกมาเป็นโทนเดียวกันเบิดแล้วนะครับ เอาสีมาถือกอยู่บ่นี่ ฮะ คือมันบ่ทันแห้งครับ นี่ แม่นบ่ มันคือเป็นคนละสี <laughs> มันสีมาถือบ่เนาะบาดบ่ทันแห้งคักเนาะ คือคือตัวนั้นมันมันแห้งคักแล้วแม่นบ่ อาจจะอาจจะเป็นแม่อาจจะจังซั่นครับพี่น้อง เบอร์เดียวกันอยู่แต่คนละสีนะอันอันนึงกัปตันอันนึงเอียงก็ ตัวนึงกัปตันตัวนึงอัน เอียงก็ เออไม่เยอะ นะครับ สีด้านนอกนะครับ มันบ่ทันแห้งบ่หรือจั่งใด หาตัวนี้แล้วอ่อนกว่า เออ <laughs> ย่านมันบ่ทันแห้งคักอยู่ เดี๋ยวจังเคลียร์ด้านนอกครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวแล้วๆจังสิเคลียร์ด้านนอกนะครับ นะครับก็ใกล้ใกล้แล้วครับพี่น้องนะครับใกล้แล้วแล้วนะครับแล้วนี่ก็จะได้ขึ้นข้างบน นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องนะครับ ติดตามกันต่อไปวันนี้นะครับสิ่งออกมาจะเป็นหน้าตาแนวใดนะครับ ครับผมนะครับพี่น้องนะครับก็ประมาณนี้ครับนะครับผ้าทาสีทาหยังแล้วนะครับก็ออกเป็นโทนเดียวกันแล้ว นะครับ โทนสีเดียวกันแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ เหลือเก็บรายละเอียด สีนิดๆน้อยๆนะครับข้างในก็กำลัง ก่อสิ่งอยู่นะครับสิ่งล้างถ้วยล้างชาม นะครับสิ่งวางเตาถังแก๊สนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างครับนะครับเดี๋ยวรอหรือ หลังคาหญ้าพอจะเริ่มออกนะครับเดี๋ยวแล้วเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวสิเก็บส่วนทางด้านนี้ออกนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือสิ่งนะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงนี้เอาไว้ให้ยังนะ <laughs> เขียนเอาไว้ใส่ตั้งถังแก๊สนะครับ เอาไว้ตั้งถังแก๊สนะครับจริงๆเพิ่นเพิ่นก็สิปิดประตูทั้งเบิดนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขียนว่า คันใส่ประตูแล้วถังแก๊สมันยัดยากเนาะนะครับก็เลย ปาที่โล่งไว้พอพอดีเอาถังแก๊สเข้า นะครับให้เพิ่นเฮ็ดเป็นช่องให้เฉพาะวางถังแก๊สนะครับ เฉพาะวางถังแก๊ส เพราะว่าถังแก๊สถ้าเราเปิดประตูเอายัดเข้ามันก็เข้ายากเนาะพี่น้องมันต้องเอียงเข้า นะครับแต่ว่าถ้าตัวนี้เราก็สามารถว่าดันถังเข้าไปเลย นะครับยามถัง เบิดถังยังเปลี่ยนมันก็มันก็บ่ยากนะครับแต่ถ้าอยู่ข้างในมันก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อย นะครับพร้อมกับอ่ามันระบายอากาศได้พร้อมเนาะพี่น้อง นะครับก็เลยบ่เอาเข้าในตู้นะครับ ให้มันอยู่ข้างนอกนะครับ นะครับพี่น้องนะครับเหลือ เอ่อขนลื้อนะครับโครงไม้เก่านี่ออกนะครับ ก็จังสิเห็นความสวยงามแล้วเนาะพี่น้องจังสิมองเห็นตัวเรือนเนาะ นะครับ ตอนนี้มันยังมีโครงโครงไม้นะครับบังอยู่นะครับมองมากก็บ่เห็นสีบ่เห็นอันนี้ปานใด นะครับ อันนี้ใส่ประตูครับผมนะครับ ประตูได้จะไปใส่ตรงด้านข้างนะครับด้านห้องน้ำนะครับ ครับพี่น้องนะครับ ทางนั้นกำลังใส่ประตูอยู่ครับ อันนี้สีจริงหรอบ่นี่
แม่น
อ่า เอาว่ามันว่ามันควันบุหรี่มันคือออกขาว
นี่แหละ
นี่แม่นบ่
โอ้ดี ดี
ที่แรกสีสีสีเทาเด้
เออ
เทาควันบุหรี่มันคือออกขาวว่าสีสีบ่แม่นเลยตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่สีเขียวมาแล้ว
สีสีมันแม่น
เออตั้งแต่สีเขียวสีน้ำเงินแล้ว สีสีบ่แม่นเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยนะครับประตูใส่หมองนี้ครับพี่น้องนะครับ
เอา เห็นผู้ใด แกะเห็นไม้
ทางนี้ดู มันสิเป็นหยังงงโค้ง นี่ขึ้นไป เกียร์เสาไปเนาะบ่ เออก็โอ้ย
ฟิตดิแน่นปักเลยครับ
น่าจะเปิดบ่ได้ปาน
มันวันเนี่ยเขาบ่ทันได้เปิดเขาล็อกไว้ซื่อ
มันอยู่มันเปิดได้ก็โอเคยังดี
เออเปิดได้โอเค
เดือดตายวะ
เอาออกเกียร์ไหมครับพี่น้องมันเปิดบ่ได้มันปิด
เหี้ยวะ
ครับเดี๋ยวลองใส่เบิ่งครับพี่น้องนะครับ
ฟิตมันฟิต
สิ่งครับพี่น้องนะครับ สีข้างในเป็นสี ที่เรียกว่าเท่าควันบุหรี่นะครับเป็นออกควันบุหรี่ขาวไปเลยนะครับสีสีพิษครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็สว่างนะครับพี่น้องนะครับพูดถึงว่าข้างในคันเป็น เป็นสีสีนี่แต่แรกอะ ก็ก็สว่างอยู่นะครับแต่ว่า มาเป็นสีเขียวมันก็เลยเป็นจังไดบุ เป็นบ่สว่างปานใดนะครับ อันนี้สว่างดีครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ
เสียง
นะครับเป็นสีควันบุหรี่ครับพี่น้องนะครับสีภายในนะครับภายในห้องน้ำ กับประมาณนี้ครับนะครับชิ่งซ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 ิ่งล่างถ้วยนะครับ ตรงนี้นะที่เป็นล่างถ้วยนะครับตรงนี้ว่างทางแก๊สนะครับ ตรงที่ตั้งหัวแก๊สกันนะที่อยู่แถวๆนี้นะครับ
ทำความสะอาดไปแค่หู
ให้เราบอก กูลองมึงนี่แหละบ่ได้กู แก้ไว้แล้ว
เอาละครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ <laughs> กับประมาณนี้ครับนะครับเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป นะครับก็ครัวเนาะนะครับก็เริ่มตั้งสิ่งขึ้นมานะครับประตูก็เริ่มเอามาใส่แล้วนะครับเดี๋ยวก็แก้ไขไปอีกนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็คงสิผ่านแล้ว นะครับก็ สิ่งก็ขึ้นกระชาบแล้วพูนละครับนะครับจังสิได้เทเทยังเกาะเทหน้าบ่ เททับหลังนะครับ มื้อนี้คือสิบ่ทันได้เทนะครับเพราะมื้ออื่นก็สิฉาบซะก่อนฉาบแล้วก็จั่งสิเททับหลังหมายถึงว่า ด้านบนเนาะนะครับด้านบนชิง เดี๋ยวจังเบิ่งนะครับตอนออกมาจบแล้วสิเป็นลักษณะใดแบบใดนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับทุกๆทุกๆท่านทุกๆที่ทุกๆกำลังใจนะครับพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีไม่แห้งทุกทุกท่านทุกๆคนครับนะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เนาะ